DW แรง สนับสนุนโดย Macquarie DW28
ครับ
พี่รองสวัสดีค่ะ ขออัปเดตมุมมอง SET Index นิดนึงนะคะ ลงมาต่อเนื่องเลยมีเด้งบ้างนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนต่อนะคะในมุมมอง1สัปดาห์ข้างหน้ามองทั้งเซ็ตกับ TFEX ยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับแนวรับนะครับที่ 1,540 ที่กำลังทดสอบอยู่นะโซนนี้นะครับเราประเมินว่าระยะสั้นเนี่ย SET Index นะครับน่าจะมีภาพของการฟื้นตัวนะครับกลับขึ้นไปนะครับทดสอบแนวต้านที่ 1,560 นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็เป็นลักษณะของการดีดกลับในระยะสั้นนะครับในขณะที่การปรับตัวลดลงนะครับถ้าตัวของ SET Index ในวันนี้เนี่ยไม่สามารถยืนนะครับเหนือ 1535 ได้นะครับแล้วลงต่อนะครับหลุดแนวรับที่ 1,530 เนี่ยประเมินว่าแนวรับนะครับในระยะสั้นที่บริเวณ 1,520 นะครับน่าจะมีการดีดกลับในระยะสั้นนะครับซึ่ง การเคลื่อนไหวเนี่ยจะเป็นไปในแนวโน้มขาลงสำหรับตัวของ SET Index ครับผม
ค่ะ1,500มีโอกาสหลุดไหมคะ
1,500 นะครับก็แนวรับเนี่ยที่ระดับ 1,500 นะครับผมคิดว่าถ้าตัวของ SET Index เนี่ยไม่สามารถยืนนะครับหรือกลับขึ้นไปเหนือ 1,540 ได้เนี่ยนะครับแนวรับของตัวเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันนะครับมันจะอยู่ที่ระดับ 1,480 นะครับซึ่งระดับ 1,500 เนี่ยเราคิดว่าอาจจะมีการย่อลึกนะครับลงไปในระยะสั้นแล้วก็สามารถดีดกลับขึ้นมาได้ครับผม
ค่ะ ส่วนตัวกรอบของเซ็ตS50 นะคะ
ครับในฝั่งของตัว S50 U21 นะครับก็ประเมินว่าแนวรับนะครับที่ระดับ 915 นะครับแถวๆนี้นะครับถึง 910 เนี่ย ในระยะสั้นนะครับเสี่ยง Open Long ครับเพื่อคาดหวังในเรื่องของการดีดกลับนะครับไปทดสอบแนวต้านที่ 920 แล้วก็ 930 เป็นด่านสำคัญนะครับให้จุด stop loss นะครับถ้าหลุด 904 นะครับจะเป็นจุด stop loss สำหรับการย่อลองที่บริเวณ 910 ครับผม
ค่ะ ก็เป็นกลยุทธ์ในการเล่นสั้นฝั่งรองนะคะ ในช่วงจังหวะนี้นะคะ แล้วก็ตั้ง stop เอาไว้นะคะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
ค่ะปัจจัยเสี่ยงที่ต้องเผชิญในช่วง1สัปดาห์ข้างหน้านี้มีเรื่องไหนที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษหรือต้องตามเรื่องของค่าเงินน้ำมันอะไรยังไงไหมคะ
ครับในฝั่งของบ้านเรานะครับคงเป็นในเรื่องของผลประกอบการนะครับไตรมาสที่2นะครับที่ประกาศออกมานะครับโดยเฉพาะหุ้นในกลุ่มธนาคารเนี่ยก็ประเมินว่าแนวโน้มนะครับของการปรับลดในเรื่องของตัวกำไรเนี่ยนะครับจะออกมาเยอะหรือน้อยนะครับซึ่งเราคิดว่าน่าจะสะท้อนในเรื่องของการแพร่ระบาดที่รุนแรงของตัวโควิดเนี่ยในช่วงไตรมาสที่2ไปแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเรื่องของการจำกัดการเดินทางนะครับการควบคุมในเรื่องของการแพร่ระบาดเนี่ยสามารถทำได้ดีนะครับในไตรมาสที่3เนี่ยเราจะเป็นลักษณะของการ
ค่ะ
bottom out นะครับในเรื่องของการฟื้นตัวแล้วก็การแพร่ระบาดของตัวโควิดครับผม
ค่ะ ได้ค่ะต้องกราบขอบคุณพี่รองมากๆเลย เดี๋ยวตามต่อในช่วงภาคบ่ายนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณธีรศักดิ์ ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ CGSMB นะคะ ก็ให้กรอบมุมมองเบื้องต้นกลยุทธ์นะคะ ในฝั่งของการเก็งกำไรโดยเฉพาะตัวของ Set 50 นะคะ ก็สามารถ ใช้กลยุทธ์นะคะในการที่จะไปย่อ long นะคะที่ 910 แล้วตั้งจุด stop loss เอาไว้ด้วยนะคะ คือฝั่ง long ยังคงได้เปรียบในภาพของการเล่นเด้งในระยะสั้นนะคะ ส่วนในกรณีที่ใครต้องการเพิ่มผลตอบแทนให้สูงนะคะกว่าการลงทุนในตัว Set 50 อย่างเดียวนะคะ จะสามารถใช้ตัว DW เข้ามาช่วยได้นะคะ ก็จะมีตัว S5028C2109D ของค่าย 28 Macquarie ค่า Gearing อยู่ที่ 16.4 Sensitivity 0.73 นะคะ ก็สามารถใช้เข้ามาช่วยเพิ่มผลตอบแทนให้สูงกว่าการลงทุนใน Set 50 ในตลาดอนุพันธ์อย่างเดียวนะคะ ใครที่เทรด DW อยู่แล้วเลือกหมายเลข 28 Macquarie นะคะ ส่วนใครที่ ต้องการที่จะรับบทวิเคราะห์ฟรีหรือร่วมกิจกรรมดีๆนะคะ สามารถที่จะติดตามเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.thaidw.com รวมไปถึงสแกน QR Code มุมจอเป็นเพื่อนกับ Macquarie DW28 ได้ด้วยค่ะ
สนับสนุนโดย m c q u a r i DW28 ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่